ธนูปักษา
ก็ขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมกันในช่องนี้นะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นการรีวิวนะครับสาวงามแดงรุ้งนะครับก็เป็นคนที่สามแล้วนะครับ ที่มีชื่อว่าซุนซั่งเซียง
ข้าจะไม่แต่งงานกับผู้ที่ไม่ใช่วีรบุรุษ
ก็เพิ่งได้มานะครับก็เป็นอะไรที่ได้มายากมากนะครับ
ใครบอกว่าผู้หญิงเรียนการต่อสู้ไม่ได้ ดูข้าซุนซั่งเซียงแห่งง้อก๊กซะก่อน
ก็ค่อยๆสะสมเศษไปนะครับก็คาดว่าทุกคนนะครับน่าจะได้พร้อมๆกันในเร็วๆนี้นะครับ ต่อไปนะครับเราก็ไปดูความสามารถนะครับของสาวงามกันนะครับว่าความสามารถเป็นอย่างไรนะครับและ skill ของสาวงามนั้นจะดีหรือไม่นะครับก็ไปรับชมกันได้เลยนะครับ ใน skill แรกนั้นนะครับเราก็มาดู skill ของหญิงงามนะครับนกฮูกโค้งคำนับในชื่อ skill นั้นจะแปลกๆหน่อยนะครับไม่รู้ว่าเกี่ยวกับนกฮูกยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปดูตัวอย่างการออก skill กันก่อนนะครับ
ธนูปักษา ธนูปักษา ธนูปักษา
ทำ damage หญิงงามนะครับ สี่พันห้าร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรูทั้งหมดนะครับสำหรับแต่ละชั้นของสายพิณเป้าหมายที่โดนนะครับจะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมเท่ากับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่า เอช พี เฉลี่ยสูงสุดของแม่ทัพของเรานะครับก็คือ damage ของหญิงงามนั้นนะครับก็จะคิดตามชั้นของสายพิณด้วยนะครับซึ่งสายพิณนั้นนะครับก็จะมีอยู่ด้วยกันสามชั้นด้วยกันนะครับในแต่ละชั้นนั้นนะครับก็จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คิดจาก เอช พี เฉลี่ยสูงสุดของแม่ทัพของทีมของเรานะครับ และเมื่อทำ damage ไปแล้วนะครับก็จะทำการล้างสายพิณนะครับของเป้าหมายที่โดนทั้งหมดนะครับหากล้างสำเร็จนะครับก็จะใช้เจาะเกราะนะครับเป็นเวลาสองรอบและจะให้กับสามคนนะครับในฝั่งของเราที่มี damage สูงสุดนะครับและสามคนนี้นะครับก็จะได้รับสะสมพลังอีกด้วยนะครับซึ่งจะคงอยู่ตลอดทั้งการต่อสู้นะครับยังไม่พอแค่นั้นครับยังสามารถสุ่มสามคนที่อยู่ข้างๆนะครับได้รับโทสะของบิดาอีกนะครับซึ่งกินเวลาไปสองรอบนะครับ เรามาดูความหมายของสายพิณกันนะครับสายพิณนั้นนะครับหมายความว่าจะทำการลดพลังโจมตีนะครับและพลังป้องกันของตัวเองลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ซ้อนได้สูงสุดสามชั้นสายพิณนี้นะครับทำกับศัตรูนะครับ และต่อมานะครับมาดูความหมายของเจาะเกราะนะครับเมื่อยิงนะครับมันจะโอนเอฟเฟกต์ debuff แบบสุ่มนะครับสี่แบบและเอฟเฟกต์สถานะผิดปกตินะครับอีกสามแบบนะครับในแต่ละเป้าหมายให้ตัวเองมันจะหมายถึงว่าโอนของเรานะครับไปให้กับศัตรูนะครับซึ่งศัตรูนั้นนะครับจะติดเจาะเกราะนะครับใช้ได้สองครั้งต่อรอบนะครับเอฟเฟกต์นี้นะครับซ้อนทับได้สูงสุดสองครั้งและจะทำการนะครับลดพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับอัตราแม่นยำและอัตราหลบหลีกลงไปนะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับถือว่าเยอะมากนะครับ และต่อมานะครับเรามาดูความหมายของสะสมพลังกันนะครับ ก็คือนะครับสะสม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเสียหายทั้งหมดนะครับที่ได้รับในการโจมตีครั้งถัดไป และความเสียหายสะสมนะครับจะไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี สูงสุดของคุณ ก็คือของทีมของเรานะครับ เอฟเฟกต์นี้นะครับจะถูกล้างหลังจากมีผลครั้งเดียว ก็คือแสดงผลไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับ สามารถวางซ้อนกันได้หนึ่งชั้นนะครับ เอฟเฟกต์นี้นะครับมันก็จะเป็นประมาณว่านะครับเราโดน damage แต่ damage ยังไม่ปรากฏขึ้นนะครับเราจะสะสมความเสียหายนั้นไปก่อนนะครับแล้วค่อยไปแสดงผลทีหลังนะครับต่อไปนะครับเรามาดูความหมายของโทสะของบิดานะครับเมื่อทำการเคลื่อนไหวนะครับระเบิดการโจมตีของศัตรูได้สูงสุดสามครั้งนะครับและแต่ละครั้งนะครับจะมีเอฟเฟกต์สถานะผิดปกติอยู่สามแบบนะครับและจะกระจายความเสียหายให้เท่าๆกันนะครับระหว่างศัตรูทั้งหมดซึ่งก็จะหมายความว่านะครับเมื่อทีมของเรานะครับทำการออกเคลื่อนไหวนะครับจะทำการระเบิดการโจมตีของศัตรูได้สูงสุดสามครั้งนะครับและเอฟเฟกต์นี้นะครับจะมีสถานะผิดปกติให้กับศัตรูสามแบบนะครับและยังกระจายความเสียหายให้กับศัตรูเท่าๆกันนะครับทั้งหมดเลยนะครับและสุดท้ายนะครับจะทำการเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันของตัวเองอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนานสองรอบอันนี้คือเป็นของทีมของเรานะครับ และสกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิล passive นะครับ สอนยิง เมื่อแม่ทัพใดก็ตามนะครับของฝ่ายตนลงมือนะครับจะทำการสร้างสายพิณนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเริ่มต้นเลยนะครับเมื่อแม่ทัพคนใดก็ตามในทีมของเราลงมือนะครับก็จะทำการสร้างสายพิณทันทีนะครับก็จะสุ่มใส่นะครับศัตรูสองตัวและจะทำการลดพลังโจมตีนะครับและพลังป้องกันของศัตรูนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดสามตัวนะครับลดลงไป ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสองรอบสูงสุดนะครับได้สองครั้งต่อหนึ่งรอบนะครับและเมื่อฮีโร่ฝ่ายเดียวกันก็คือแม่ทัพฝ่ายเดียวกันกับเรานะครับโดนโจมตีเป็นครั้งแรกนะครับในแต่ละรอบนั้นนะครับพวกเขาจะสร้างสายพิณก็คือว่าออกโจมตีก็สร้างสายพิณนะครับเมื่อโดนโจมตีครั้งแรกก็สร้างสายพิณเช่นเดียวกันนะครับสายพิณนี้นะครับก็จะทำการสุ่มใส่ศัตรูสามตัวนะครับและทำการลด damage นะครับที่เพิ่มขึ้นของศัตรูแบบสุ่มนะครับสามตัวและจะทำการลด damage ลง ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสองรอบคำอธิบายของสายพิณนะครับสายพิณนี้นะครับก็จะมีคำอธิบายว่าพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับจะถูกลดลงนะครับ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สูงสุดนะครับสามารถมีได้สามชั้นนะครับอันนี้นะครับก็จะเป็นสกิล passive นะครับเป็นการเริ่มต้นในการสร้างสายพิณนะครับว่าสายพิณนั้นนะครับสร้างมาได้อย่างไรนะครับ สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิล passive นะครับนางเอก ขณะที่ใช้หญิงงามนะครับหากมีจำนวนผู้รอดชีวิตของฝ่ายเรานะครับมากกว่าหรือเท่ากับจำนวนของศัตรูนะครับความเสียหายของการโจมตีครั้งต่อไปโดยแม่ทัพผู้โจมตีนั้นนะครับพลังโจมตีของแม่ทัพนั้นจะเพิ่มขึ้นนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับแม่ทัพที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับสามคนและในขณะเดียวกันนะครับก็จะทำการลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดสามคนจำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวจะขอขยายความในกรณีแรกนี้ก่อนนะครับขณะที่ใช้หญิงงามนี้นะครับหากมีแม่ทัพในทีมของเรานะครับรอดชีวิตมากกว่านะครับหรือเท่ากับจำนวนของศัตรูนะครับความเสียหายในการโจมตีนั้นนะครับจะเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่แม่ทัพนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดสามคนในทีมของเรานะครับและในขณะเดียวกันนั้นนะครับก็จะทำการลดพลังป้องกันนะครับของศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดสามคนเช่นกันนะครับโดนลดลงไปนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนานหนึ่งรอบ และในกรณีที่สองนะครับเมื่อใช้หญิงงามนี้นะครับหากจำนวนผู้รอดชีวิตของฝ่ายเราน้อยกว่านะครับของฝ่ายศัตรูความเสียหายจากการโจมตีในครั้งถัดไปของแม่ทัพของเรานะครับจำนวนสามคนเหมือนเมื่อกี้นะครับจะโจมตีลดลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จากเมื่อกี้นะครับเพิ่มขึ้น ห้าสิบ แต่ตอนนี้จะโดนลดลงนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ และพลังโจมตีของการโจมตีของศัตรูนะครับสูงสุดสามรายนะครับผลก็จะลดลงเหมือนกันนะครับลดลงไป หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งกินเวลาหนึ่งรอบนะครับ สำหรับสกิลต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิลของหญิงงามนะครับที่ต้องเลเวลสามก่อนนะครับปักษาสีชาติ ทำ damage หญิงงามนะครับ เจ็ดพันแปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับแก่ศัตรูทั้งหมดและในขณะเดียวกันนะครับก็จะเปลี่ยน สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของความเสียหายไปเป็นโล่นะครับที่ใช้กับพวกเราทุกคนเท่าๆกันก็หมายถึงใช้กับแม่ทัพในทีมทุกคนนะครับเท่าๆกันและจะทำการใช้นะครับระบำเสื้อกับสมาชิกสี่คนนะครับที่ damage สูงสุดในฝั่งของเรานะครับจำนวนสองรอบด้วยกันนะครับและก็จะทำการใช้งานนะครับป้องกันภายในกับสี่คนนะครับที่อยู่ในทีมของเรานะครับแบบสุ่มนานสองรอบนะครับและก็จะทำการใช้นะครับสับสนกับศัตรูแบบสุ่มนะครับห้าตัวซึ่งจะอยู่ตลอดการต่อสู้เลยนะครับก็สรุปว่านะครับเมื่อทำ damage หญิงงามไปแล้วนะครับก็จะใช้ระบำเสื้อนะครับกับทีมของเราสี่คนนะครับและก็จะใช้ป้องกันภายในนะครับกับทีมของเราสี่คนแบบสุ่มนะครับและจะทำสับสนนะครับให้กับศัตรูสุ่มห้าตัวนะครับ เราก็มาดูความหมายของระบำเสื้อกันนะครับเมื่อถูกโจมตีนะครับจะทำการลดพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับของศัตรูสูงสุดห้าตัวนะครับลงไป ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะคงอยู่นะครับสองรอบ และจะสามารถเรียกใช้ได้สูงสุด สาม ครั้งต่อรอบนะครับ และจะสามารถรับความเสียหายได้ลดลงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อมีเกราะป้องกันนะครับ และความเสียหายนะครับที่แม่ทัพในทีมของเราได้รับลดลงนั้นนะครับ จะมีผลกับศัตรูทั้งหมดเท่าๆกันนะครับ หลังจากหนึ่งรอบไปแล้วนะครับ สูงสุดนะครับจะได้รับความเสียหาย ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่า เอช พี สูงสุดของแม่ทัพของทีมของเรานะครับ และก็จะทำการนะครับเพิ่มการป้องกันตัวเองนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อได้รับ buff นะครับจะทำการสุ่มล้าง debuff ของตัวเองนะครับ สองครั้ง และจะสามารถกระตุ้นได้ถึง สาม ครั้งต่อรอบเลยนะครับ เมื่อแม่ทัพของเรานะครับได้รับเอฟเฟกต์ debuff นะครับในเวลาเดียวกันจะทำการสุ่มล้าง buff นะครับของศัตรูสองตัวนะครับ โดยแต่ละตัวนั้นนะครับจะมีเอฟเฟกต์ buff แบบสุ่มอยู่หนึ่งตัวนะครับและไม่สุ่มอีกหนึ่งตัวนะครับก็จะสามารถกระตุ้นนะครับได้สามครั้งต่อรอบเลยนะครับ ต่อมานะครับเรามาดูความหมายของช่วยเหลือภายในนะครับ เมื่อตนเองนะครับได้รับเอฟเฟกต์การฟื้นฟู เอช พี นะครับให้แปลงส่วนที่กู้คืนเป็นความเสียหายนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็หมายถึงว่าส่วนที่ได้รับการฟื้นฟูนะครับก็จะแปลงไปเป็นความเสียหายนะครับและนำไปใช้กับศัตรูทั้งหมด และเมื่อตัวเองนะครับได้รับโล่ก็จะทำการแปลง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับของส่วนที่กู้คืนไปเป็นความเสียหายให้แก่ศัตรูทั้งหมดนะครับเมื่อแม่ทัพของเรานะครับได้รับการฮิลหรือโล่ที่ล้นออกมานะครับก็คือว่าโล่เต็มแล้วเกินออกมานะครับให้เปลี่ยน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เกิดออกมานั้นนะครับเป็นความเสียหายและนำไปใช้กับศัตรูทั้งหมดนะครับรวมทั้งจะสามารถเพิ่มผลการรักษาตัวเองได้ หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและเพิ่มผลการรักษาตัวเองอีก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือเพิ่มไปแล้ว หนึ่งร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและก็จะเพิ่มให้อีกครั้งหนึ่ง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นความหมายของสับสนนะครับเมื่อได้รับเอฟเฟกต์โล่นะครับจะถูกแปลงไปเป็นความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเอฟเฟกต์โล่ ในสับสนนี้นะครับคือศัตรูได้รับนะครับเมื่อศัตรูนั้นนะครับได้รับเอฟเฟกต์โล่ก็คือว่าโล่จากทีมของศัตรูเองนะครับโล่นั้นนะครับจะถูกแปลงไปเป็นความเสียหาย สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สกิลต่อมานะครับก็จะเป็นสกิล passive นะครับของเลเวลสามนะครับพร เมื่อแม่ทัพใดก็ตามนะครับของฝ่ายเราลงมือนะครับจะให้โล่นะครับเทียบเท่ากับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของ เอช พี สูงสุดเฉลี่ยของแม่ทัพทั้งหมดนะครับในทีมของเรานะครับและจะให้โล่นี้นะครับกับสมาชิกสามคนในปาร์ตี้ของเราแบบสุ่มก็หมายถึงว่าในทีมของเรานั่นแหละครับแบบสุ่มนะครับและจะทำการใช้ปรับตัวนะครับซึ่งจะคงอยู่ตลอดทั้งการต่อสู้สูงสุดนะครับสี่ครั้งต่อรอบเลยนะครับความหมายของปรับตัวนั้นนะครับก็คือสะท้อนความเสียหายที่ได้รับนะครับจากแม่ทัพของศัตรูนะครับหากความเสียหายนั้นนะครับมากกว่า ส องร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่า เอช พี สูงสุดของแม่ทัพเรานะครับจะไม่มีผลและจะถูกล้างนะครับหลังจากมีผลสองครั้งผ่านไปแล้วนะครับและจะไม่สามารถซ้อนทับได้และเมื่อโดนโจมตีนะครับจะทำการลดพลังป้องกันของศัตรูนะครับศัตรูที่มีพลังโจมตีสูงสุดสี่ตัวนะครับจะถูกลดพลังป้องกันลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับและจะลดพลังโจมตีลงไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเป็นเวลาสองรอบแสดงผลนะครับได้มากสุดนะครับสองครั้งต่อรอบนะครับปรับตัวนี้ก็จะเป็นการสะท้อนความเสียหายจากศัตรูที่โจมตีใส่เรานะครับ สกิลต่อไปนะครับก็จะเป็นสกิล passive อันที่สองนะครับในเลเวลสามของหญิงงามนะครับศิลปะดาบเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับให้พันธมิตรสี่คนที่มีพลังโจมตีสูงสุดนะครับจะได้รับนะครับป้องดาบซึ่งจะกินเวลาห้ารอบเลยนะครับก็คือในทีมของเราสี่คนนะครับจะได้รับป้องดาบนะครับและให้พันธมิตรนะครับที่มีพลังโจมตีสูงสุดสี่คนนะครับได้รับเอฟเฟกต์รุ้งนะครับซึ่งจะคงอยู่ตลอดทั้งการต่อสู้เลยนะครับเรามาดูความหมายของป้องดาบนะครับเมื่อดำเนินการครั้งแรกในแต่ละรอบนั้นนะครับฮีโร่จะได้รับคะแนนโล่นะครับคิดจากนะครับ เอช พี สูงสุดคูณด้วย สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับเอฟเฟกต์นี้นะครับจะเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรอบเลยนะครับและจะเพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ทันทีนะครับและ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อีกในทุกๆรอบนะครับและเอฟเฟกต์รุ้งนั้นนะครับก็จะมีความหมายว่าไม่สูญเสีย เอช พี นะครับเมื่อคะแนนโล่เหลือศูนย์เมื่อโล่เหลือศูนย์แล้วนะครับจะไม่เสีย เอช พี นะครับและจะได้รับการฮิลนะครับเท่ากับ เอช พี คูณด้วย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับและ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับของการรักษาส่วนเกินก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นคะแนนของโล่นะครับก็คือเปลี่ยนไปเป็นโล่นั่นแหละครับและก็จะได้รับนะครับคมดาบที่จะคงอยู่อีกหนึ่งรอบนะครับก็คือจะเพิ่มเอฟเฟกต์คมดาบนะครับให้กับแม่ทัพในทีมของเรานะครับหนึ่งรอบนะครับซึ่งเอฟเฟกต์รุ้งนี้นะครับจะหมดอายุนะครับหลังจากผ่านไปแล้วหนึ่งครั้งนะครับก็คือว่าอยู่ได้แค่รอบเดียวเท่านั้นนะครับรุ้งนี้นะครับความหมายของคมดาบนั้นนะครับก็จะหมายความว่าได้รับความเสียหายที่ทำให้ เอช พี ลดลงนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ หลังจากผ่านไปหนึ่งรอบนะครับจะสร้างความเสียหายทั้งหมดที่ได้รับนะครับซึ่งลดคะแนนโล่ของศัตรูทั้งหมดเท่าเท่ากันนะครับก็จะหมายความว่านะครับในคมดาบนี้นะครับเมื่อได้รับความเสียหายที่ทำให้ เอช พี นะครับลดลงถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากผ่านไปแล้วหนึ่งรอบนะครับความเสียหายที่ได้รับนั้นนะครับก็จะนำไปลดคะแนนของโล่ศัตรูลงนะครับก็คือไปลดโล่ของศัตรูลงซึ่งศัตรูนั้นจะโดนลดทั้งหมดเท่าๆกันนะครับ และก็มาถึง skill สุดท้ายนะครับของหญิงงามนะครับก็จะเป็น skill ช่วยรบนะครับสายพินเซียวเซียวเมื่อเริ่มการต่อสู้นะครับจะทำการปล่อยสะสมพลังนะครับให้แก่ฝ่ายของตนทั้งหมดนะครับต่อเนื่องสองรอบและเมื่อหญิงงามฝ่ายตนนะครับปล่อย skill ก็จะทำการปล่อยนะครับภรรยาช่วยเหลือนะครับให้แก่ฝ่ายตนทั้งหมดต่อเนื่องสองรอบนะครับ และจะทำการนะครับเพิ่ม damage อาญาสวรรค์นะครับให้แก่ฝ่ายตนทั้งหมดนะครับเพิ่มขึ้น สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องสองรอบ เราก็มาดูความหมายของสะสมพลังนะครับจะทำการสะสมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage ทั้งหมดที่ได้รับนะครับและการโจมตีในครั้งถัดไปด้วยนะครับและก็จะทำการสะสมนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของ damage effect นะครับสถานะผิดปกติทั้งหมดที่ได้รับนะครับและการโจมตีในครั้งถัดไปด้วยนะครับ damage นะครับจะสะสมได้ไม่เกิน หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของค่า เอช พี สูงสุดของตัวเองนะครับจะมีผลหนึ่งครั้งนะครับแล้วจะทำการลบทันทีนะครับสามารถทบเพิ่มสูงสุดได้แค่หนึ่งขั้นนะครับ และความหมายของภรรยาช่วยเหลือนะครับเมื่อตนเองนะครับได้รับเอฟเฟกต์ฟื้นฟูเลือดนะครับส่วนที่ฟื้นฟู สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจะแปลงไปเป็น damage นะครับปล่อยให้กับฝ่ายศัตรูทั้งหมดนะครับเมื่อตนเองนะครับได้รับโล่ป้องกันนะครับส่วนที่ฟื้นฟู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะแปลงไปเป็น damage นะครับปล่อยใส่ฝ่ายศัตรูทั้งหมดด้วยนะครับ และต่อมานะครับจะเป็นการต่อสู้จริงๆใน dungeon นะครับและก็จะเป็นตัวอย่างนะครับในการออก skill ของหญิงงามนะครับ โดยสรุปแล้วนะครับซุนซั่งเซียงนั้นนะครับก็เป็นตัวทำ damage นะครับเพราะโดยตำแหน่งที่วางไว้นะครับเป็นตัวทำ damage นะครับแต่ว่ายังมีความสามารถอื่นๆนะครับในการ support กับทีมของเราได้เป็นอย่างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นนะครับการลดพลังโจมตีพลังป้องกันนะครับ damage ของศัตรูนะครับและก็จะมาเพิ่มพลังโจมตีนะครับให้กับฝ่ายเราแทนนะครับในการเพิ่มโล่นั้นนะครับก็เพิ่มให้กับทีมของเราเยอะมากนะครับและก็ในการ heal ก็ heal ได้เยอะมากด้วยนะครับดังนั้นนะครับความสามารถนั้นหลากหลายมากนะครับเป็นทั้งตัว damage นะครับและเป็นทั้งตัว support ภายในคนเดียวเลยนะครับ ช่วงต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไปดูการจัดวางหญิงงามกันดีกว่านะครับ ในการจัดวางนั้นนะครับในช่องแรกนะครับผมก็จะเอาซุนซั่งเซียงนะครับใส่ไว้ในตัวแรกเลยนะครับ สำหรับตัวที่สองนั้นนะครับก็จะเป็นจางชุนหัวนะครับ และตัวที่สามนะครับก็จะเป็นซัวเหงียมนะครับ จะเห็นว่านะครับในการจัดวางตัวของสาวงามนั้นนะครับจะมีความสัมพันธ์ของสาวงามเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับตรงด้านล่างนี้นะครับ และก็จะมีสาวงามช่วยรบนะครับ แต่ว่าเราจะต้องมีตัวรุ้งฟ้าก่อนนะครับ ในส่วนของการผูกสัมพันธ์สาวงามนั้นนะครับ ก็จะแบ่งนะครับสาวงามออกเป็นสี่ประเภทด้วยกันนะครับ ก็จะมีผสานคมอาวุธ คุ้มครอง และก็เชี่ยวชาญนะครับ ซึ่งจะเห็นว่าในตอนนี้นะครับ เรามีคมอาวุธอยู่สองตัวนะครับ และก็เชี่ยวชาญอยู่หนึ่งตัวนะครับ ในความสัมพันธ์สาวงามด้านล่างนี้นะครับ จะเห็นว่าเราจะสามารถเปิดใช้สกิลอันนี้ได้แล้วนะครับ ส่วนอันอื่นนั้นนะครับ จะต้องมีเงื่อนไขให้ครบนะครับ เราก็สามารถคลิกเข้ามาดูได้นะครับ ว่ามีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับ ส่วนอันนี้นะครับที่เราเปิดใช้ได้แล้วนะครับ ก็จะเป็นผูกสัมพันธ์คมอาวุธนะครับ ก็จะมีอาชีพสาวงามคมอาวุธสองตัวแล้วนะครับ ก็จะสามารถเปิดใช้สกิลอันนี้ได้นะครับ แม่ทัพหมายเลขหนึ่งนะครับ จะได้รับหนึ่งร้อยจิตสังหารนะครับ และสี่โทสะก็คือค่าโกรธนะครับ ในตอนเริ่มเกม และต้านควบคุมนะครับ ได้สองครั้งก่อนการโจมตีครั้งแรกนะครับ และความเสียหายของการโจมตีครั้งแรกนะครับ จะเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสกิลความสามารถที่เราจะได้รับนะครับ และในตอนนี้นั้นนะครับ สาวงามสามารถหาซื้อได้ในร้านค้าแล้วนะครับ ก็เข้ามาที่ร้านช่วงชิงใต้ล่านะครับ ก็สามารถมาหาซื้อกันได้ในช่วงนี้นะครับ และก็จะมีกิจกรรมอันนี้นะครับ กิจกรรมใต้ล่าสงครามกัวต่อนะครับ ซึ่งถ้าหากเราทำภารกิจส่วนตัวสำเร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้รับเศษสาวงามมาห้าเศษด้วยกันนะครับ ซึ่งก็จะมีอยู่หลายฉากด้วยกันนะครับ ถ้าเราผ่านทั้งหมดแล้วนะครับ จะได้เศษค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ หรือนะครับ ถ้าหากเราตีทหารโจรกบฏนะครับ เลเวลห้าขึ้นไปนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่จะได้รับเศษสาวงามด้วยนะครับ ซึ่งในช่วงนี้นะครับ เราก็มารีบทำกิจกรรมกันได้เลยนะครับ ก็หวังว่านะครับทุกท่านจะได้เศษสาวงามครบกันภายในกิจกรรมนี้เลยนะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ